อึ่งแม่ไข่ด้วยครับ ครับ เห็นไหมพี่น้อง ต้มอึ่งแม่ไข่ครับ เฮ็ดแบบต้มยำนะครับต้มโค้งนะครับ นี่ครับ โอ้ไข่ครับพี่ โอ้เบิ่งพี่น้อง เสียบบ่ครับมีตัวไข่พี่น้องเห็นบ่ ไข่เต็มท้องครับ นี่ครับ เมนูวันนี้นะครับ จะเป็นต้มอึ่งนะครับมื้อนี้ต้มอึ่งแม่ไข่ครับผมจะเป็นแบบต้มยำนะครับ ครับเครื่องปรุงมันก็สิประมาณนี้ครับใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยพริกนะครับ พริกขั่วนะครับ มื้อนี้เราสิต้มเป็นต้มยำใบมะขามอ่อนนะครับ ใส่อึ่งแม่ไข่ลงไปเลยครับอึ่งล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยครับผม ไข่ทุกตัวครับ ใส่ลงไปเลย ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาร้าครับนิดนึง ก็น้ำปลานะครับ รสนิดนึงครับ ผงปรุงรสหน่อยนึง ตามด้วยใบมะขามอ่อนครับ ตามด้วยใบกะเพรา โอ้ยหอมพี่น้อง นี่ครับ แม่ไข่ล้วนๆ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้พบพอกับผมบ่าวจักรตรี Channel มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับเมนูตามฤดูกาลครับผม ทนกับการรอคอยมานานครับผมครั้งแรกนะครับต้มอึ่งพี่น้อง นี่ครับ อึ่งแม่ไข่ด้วยครับ ครับ เห็นไหมพี่น้อง ต้มอึ่งแม่ไข่ครับ เฮ็ดแบบต้มยำนะครับต้มโค้งนะครับ นี่ครับ โอ้ไข่ครับพี่ โอ้เบิ่งพี่น้อง เสียบบ่ครับมีตัวไข่พี่น้องเห็นบ่ ไข่เต็มท้องครับ นี่ครับ นี่ครับบ่าวตีต้มเองครับมื้อนี้ มาแซ่บๆกันเลยครับบ่อะไรอย่าห่างกับของเหนียวห่อนๆครับผม เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งนะครับเขาไปไต่อึ่งกันครับนี่ครับ มาครับแซ่บๆกันเลยครับ คำละตัว นะพี่น้อง ตัวไงครับ อืมขาดขนาด สมการรอคอยพี่น้องมันดีเลยพี่น้อง นะครับไข่เต็มท้องครับ รับแก้วพริกดิบ ตำมือครับ อืม นี่พี่น้อง ไข่ไหมครับ อือหือ เต็มท้องเลยอ่ะ อืม โอ้สุดยอดพี่น้อง ผมการรอคอยครับ ฝนตกครั้งแรกนะครับอึ่งก็ออกเลยนะครับ สวยหน่อยกับใครพี่น้อง เบิ่งครับ เต็มท้องครับ ขอมาเก็บบรรยากาศ หลังฝนตกครับผม พี่น้องเบิ้ง อื้อหือ มันดีเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับคนที่บ่กินอึ่งนะครับ <laughs> ครับ เต็มท้องอันเนี้ย อืม ทุกตัวครับก็ผัด เออมันอยากออกโดนแล้วครับฝนมาตก หลายเดือนครับผม ตกครั้งแรกแห้งขนาดพี่น้อง อืม เจียวจนหัวอื้อครับผม กระดูกอึ่ง นะครับ ใส่เลยครับ ต้มมื้อนี้ต้มแบบเป็นสูตรต้มโค้งนะครับใส่พริกขั่ว ข่าตะไคร้นะครับใส่ไปใส่เข้าไปเลยครับขั่วใส่เข้าไป ค่อยเอาส้มมะขามใส่นะครับย้อนมะขามอ่อนใส่น้ำครับบัดสิปรุงนะครับใส่กะเพราหอมๆครับผมเผ็ดๆรสจัดจ้านครับผมมื้อนี้ สวยหน่อยไข่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดสมการรอคอย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับต้มอึ่งครับผมต้มโค้งนะครับเป็นสูตรต้มโค้งใส่ใบมะขามอ่อนครับผม กับแก้วพริกดิบครับผมสดน้ำร้อนๆ ตามฤดูกาลนะครับไปไต่เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้หลายหรอกครับซื้อเพิ่นมานำครับเอาเลือกตัวไข่มาต้มสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เขามารับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวจักรตรีผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานำเลยครับถ้ามีหยังผิดพลาดในประการใดนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้มีแต่โชคลาภครับผมลำๆรวยๆพบพ้อกันใหม่กับบ่าวจักรตรี คลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวจักรตรีสวัสดีครับ